สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พาท่านที่ปลูกทุเรียนมาดู การเสียบยอดเปลี่ยนสายพันธุ์นะฮะจากต้นทุเรียนบ้าน มาเป็นสายพันธุ์ที่เราต้องการนะฮะ อย่างต้นนี้ของผมเนี่ยตอนแรกเป็นต้นทุเรียนบ้านนะครับ เนี่ยฮะ เป็นต้นทุเรียนบ้านแล้วผมก็ ตัด ต้นทุเรียนบ้านต้นนี้ฮะ ให้แตกแขนงออกมานะฮะแล้วก็เอากิ่งสายพันธุ์ที่ ผมต้องการนะฮะส่วนต้นนี้จะเป็นต้น มูซานคิงนะครับ เนี่ยฮะ เอายอดของมูซานคิงมาเสียบนะฮะ เพื่อเปลี่ยนสายพันธุ์เนี่ยครับ รอยของการเสียบยอดนะครับ การเปลี่ยนสายพันธุ์ลักษณะอย่างนี้ ต้นที่เราเอามาเสียบยอดจะโตค่อนข้างเร็วมากเลยนะครับ ท่านที่จะเปลี่ยนสายพันธุ์ต้นมูซานคิงหรือว่าเปลี่ยนสายพันธุ์เป็นสายพันธุ์อื่นนะฮะ ท่านจะต้องไว้แขนงให้โตพอสมควรนะครับ เนี่ยฮะ ก็ ต้นที่แตกแขนงออกมาก็แตกแขนงออกมาจากต้นลักษณะอย่างนี้ฮะ ให้ กิ่งแขนงสักประมาณขนาดนี้ฮะ แล้วค่อยเอายอดที่เราต้องการอย่าง ยอดหมอนทองหรือยอด อะไรก็ได้นะฮะมาเสียบ เพื่อที่จะเปลี่ยนสายพันธุ์จากต้นทุเรียนบ้านเราไม่จำเป็นต้องโค่นต้น ทุเรียนบ้านต้นนั้นนะฮะ เนี่ยฮะ เราสามารถเปลี่ยนสายพันธุ์ได้ อีกไม่กี่ปีก็สักประมาณ 4-5 ปีก็สามารถ ให้ลูกเราได้แล้วล่ะครับ ผมทำไว้หลายต้นนะฮะ ตอนแรกของผมเป็นทุเรียนบ้านเยอะ นี่อย่างต้นนี้นะครับ โตเร็วมากต้องใช้ แป๊บน้ำ มาดามฮะไม่ให้มันหัก ต้นนี้โตมากครับ เนี่ยฮะ ผมก็ ใช้วิธีเสียบยอดเหมือนกันนะครับ ดีกว่าเสียบข้าง เนี่ยฮะ อันนี้เป็นกิ่งก้านยาวนะครับ ก็ต้น ทุเรียนบ้านต้นนี้เป็นมาหลายปีแล้วล่ะฮะ ปลูกมาประมาณ 20 ปีได้แล้วล่ะครับ แต่ว่ามันอยู่ในร่มมันก็เลยไม่โตเท่าที่ควร เนี่ยเป็นต้นคู่สองต้น เป็นต้นทุเรียนบ้านนะฮะ โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็ ทำคลิปเพื่อที่จะให้ท่าน ได้เป็นแนวทางในการ เปลี่ยนสายพันธุ์ทุเรียนนะฮะ ที่เป็นทุเรียนบ้านมาเป็นสายพันธุ์ที่เราต้องการครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ